สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nimda Variety Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้อยากจะขอแชร์มุมมองของธนาคารโลกและก็นักวิเคราะห์นะคะ ที่มีต่อโครงการรถไฟจีน ที่จะเชื่อมระเบียงเศรษฐกิจอินโดจีน ริเริ่มโครงการ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นโครงการรถไฟลาวจีนที่กำลังจะเปิดให้ใช้บริการภายใน สาม เดือนนี้นะคะ และก็โครงการรถไฟไทยจีนหรือแม้แต่โครงการรถไฟมาเลเซียถึงสิงคโปร์ที่ยกเลิกกันไปนะคะ อาจจะทำให้ฝันของจีนไกลออกไปอีก เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันในคลิปนี้ค่ะ แม้ว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จะทำให้การก่อสร้างเส้นทางรถไฟลาวจีนขลุกขลักนะคะ แต่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวก็ประกาศว่าพร้อมที่จะเปิดเดินรถไฟจากบ่อเต็นมาถึงเวียงจันทร์วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งจะเชื่อมโครงข่ายคมนาคมระบบรางเชื่อมจีนและชาติอาเซียน ตามแผน หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีนนะคะ นายสมสวัสดิ์เล่งสวัสดิ์นะคะ ที่ปรึกษารัฐบาลและก็พรรคประชาชนปฏิวัติลาว ผู้เกี่ยวข้องกับโครงการรถไฟลาวจีนตั้งแต่เริ่มแรกกล่าวว่าการก่อสร้างเนี่ยได้แล้วเสร็จไปมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ และการเตรียมการด้านอื่นๆ เพื่อเปิดการเดินรถไฟมีความคืบหน้าไปมากทั้งฝ่ายจีนและก็ลาว รวมทั้งบริษัทร่วมทุนรถไฟจีนลาวก็ยืนยันโครงการนี้จะเสร็จทันกำหนดในวันสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สอง ธันวาคมนี้แน่นอนค่ะ ลาวเริ่มก่อสร้างโครงการรถไฟมูลค่า ห้าจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อปี สองพันสิบหก นะคะ ท่ามกลางความวิตกกังวลว่าโครงการนี้เนี่ยมีมูลค่าการลงทุนราว หนึ่งในสาม ของขนาดเศรษฐกิจของประเทศ จะทำให้ลาวติดกับดักหนี้สิน เพราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนหรือประมาณ สามจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐนั้น เป็นเงินกู้จากธนาคารส่งออกนำเข้าหรือ Exim Bank ของจีนนะคะซึ่งลาวก็ต้องรับภาระหนี้สินตามสัดส่วนเป็นเงินถึงกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนที่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นโดยฝ่ายลาวเนี่ยมีภาระจะต้องหาเงินเข้ามาใส่ตามสัดส่วนหุ้นของตัวเอง มูลค่า เจ็ดร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในจำนวนนั้น สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นเงินงบประมาณของรัฐบาลลาว และที่เหลือ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ต้องกู้จากธนาคารของจีนอีกเช่นกัน รวมแล้วนะคะ ประเทศลาวมีภาระหนี้สินกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งนับว่าสูงมากเมื่อเทียบกับผลผลิตมวลรวมภายในประเทศของลาว คือ หนึ่งหมื่นเก้า พันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตามรายงานของธนาคารโลกปี สองพันยี่สิบ นายสมสวัสดิ์เล่งสวัสดิ์นะคะ ซึ่งเวลานั้นเนี่ยเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศ ผู้ทำหน้าที่เจรจาสัญญากับจีนกล่าวว่า ข้าพเจ้าเข้าใจปัญหานี้ดีตั้งแต่ตอนทำสัญญาแล้ว จึงเจรจาขอให้บริษัทร่วมทุนเป็นผู้รับภาระหนี้สินทั้งหมด และเอาตัวโครงการนั้นค้ำประกันเงินกู้เอง ไม่ต้องให้เป็นภาระรัฐบาล เรื่องนี้ก็รายงานให้ที่ประชุมนิติบัญญัติแห่งชาติรับรอง และสภาก็เห็นว่านี่เป็นเงื่อนไขที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้ ส่วนข่าวลือที่ว่าทางการลาวจำเป็นต้องอนุญาตให้บริษัทจีนเข้าทำประโยชน์จากที่ดินข้างละ ยี่สิบ กิโลเมตร จากทางรถไฟไปตลอดเส้นทางนั้น นายสมสวัสดิ์ปฏิเสธว่าไม่ได้มีประเด็นนั้นในสัญญา บริษัทร่วมทุนต้องการที่ดินรวมทั้งหมดเพียง หนึ่งพัน เฮกตาร์ หรือประมาณ หกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ เพื่อสร้างสถานีและกันพื้นที่สองข้างไว้เพื่อความปลอดภัยในการเดินรถเท่านั้น การพัฒนาที่ดินถ้าหากจะมีก็ต้องทำสัญญากันใหม่ภายใต้กฎหมายลงทุนของลาว หรือเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแยกต่างหากไม่เกี่ยวกับโครงการรถไฟ รายงานของธนาคารโลกนะคะที่เผยแพร่เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ชื่อ From Landlocked to Landlink Unlocking the Potential of Laos China Rail Connectivity ชี้ให้เห็นว่าเส้นทางรถไฟความยาว สี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตร ที่สร้างด้วยรางมาตรฐานขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร เป็นส่วนหนึ่งของ หก ระเบียงเศรษฐกิจนานาชาติ ตามข้อริเริ่ม หนึ่งแถบ หนึ่ง เส้นทางของจีนโดยโครงการนี้นะคะอยู่ในส่วนของระเบียงเศรษฐกิจจีนถึงอินโดจีน ซึ่งจะเชื่อมระบบขนส่งทางรางจากเมืองคุนหมิงของจีนกับสิงคโปร์ โดยผ่านลาว ไทย และมาเลเซีย ถึงแม้ลาวจะเป็นขบวนรถที่ใช้ความเร็วเพียง หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับขบวนผู้โดยสาร และไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับขบวนขนส่งสินค้าระบบรางถูกออกแบบให้สามารถรองรับรถไฟความเร็วสูงที่ใช้ความเร็วได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากการศึกษาของธนาคารโลกนะคะ ชี้ให้เห็นว่ารถไฟลาวจีน โดยตัวของมันเองอาจจะไม่ตอบโจทย์ของการพัฒนาทั้งหมด เพราะคาดการณ์ว่าจำนวนผู้โดยสารที่ต้องการใช้บริการรถไฟในช่วงบ่อเต็นไปถึงเวียงจันทน์จะมีเพียง สี่แสนแปดหมื่น คนในปี สองพันยี่สิบห้า และจะเพิ่มเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนในปี สองพันสามสิบ ซึ่งก็นับว่าไม่มากนัก ดังนั้นรถไฟจึงมีหน้าที่หลักในเรื่องของการขนส่งสินค้า เพราะว่าการขนส่งทางรางจะทำให้ต้นทุนค่าขนส่งลดต่ำลง ถ้าหากเส้นทางรถไฟเชื่อมโยงกันได้ทั่วภูมิภาคจากจีนไปจนถึงสิงคโปร์ ธนาคารโลกคาดการณ์ว่าการขนส่งสินค้าข้ามผ่านแดนนะคะ และภายในประเทศจะเพิ่มขึ้นถึง สองจุดสี่ ล้านตันต่อปีภายในปี สองพั พันสามสิบ เฉพาะในส่วนของลาวจีนนั้น คาดว่ารถไฟสายนี้จะขนส่งสินค้าได้ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตันต่อปี ภายในปี สองพันสามสิบ เพื่อให้ได้ใช้ประโยชน์จากการขนส่งเต็มที่ ลาวจึงสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อเพิ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งทางด้านการผลิตและบริการ รายงานของธนาคารโลกแนะนำว่ารัฐบาลลาวควรออกแบบเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ตั้งอยู่ในแนวเส้นทางรถไฟให้เหมาะสม เช่นควรตั้งอยู่ใกล้กับจุดขนส่งหรือกระจายสินค้า มีแรงงานที่เพียงพอ กฎระเบียบต่างๆควรทำให้ง่ายไม่ซับซ้อนและโปร่งใสด้วย แม้ว่าจีนจะออกแรงผลักดันในการก่อสร้างโครงข่ายคมนาคมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นักวิเคราะห์จำนวนหนึ่งนะคะ ก็มองว่าจีนได้ประโยชน์มากกว่าหุ้นส่วนในภูมิภาค โดยเส้นทางของจีนเองก็ไม่ได้ราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะมีบางประเทศในอาเซียนอย่างไทยที่มีอำนาจต่อรองมากกว่าก็สามารถแสวงหาผลประโยชน์จากความคิดริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางได้มากกว่า ในขณะที่ไทยมองเห็นความจำเป็นที่จะเชื่อมรถไฟความเร็วสูงเข้ากับระบบของจีนลาว แต่ก็เกรงว่าจะถูกดูดเข้าไปในโคจรอิทธิพลของจีนเร็วเกินไป จึงเลือกที่จะเริ่มการพัฒนาในส่วนกรุงเทพถึงนครราชสีมาก่อน แทนที่จะทำพร้อมกันทีเดียวถึงหนองคายโดยโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะคะ ระยะแรกช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมาระยะทาง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เพิ่งจะก่อสร้างแล้วเสร็จไปแค่หนึ่ง จากทั้งหมด สิบสี่ สัญญา คือจากกลางดงไปถึงปางอโศกระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร นอกนั้นอยู่ระหว่างก่อสร้าง หก สัญญา เตรียมการก่อสร้าง สาม สัญญา และอีก สี่ สัญญาก็เพิ่งจะเปิดประกวดราคา รัฐบาลไทยวางเป้าหมายว่าจะเปิดเดินรถในส่วนแรกได้อีก หก ปีข้างหน้านะคะ ส่วนระยะที่สอง นครราชสีมาไปถึงหนองคายระยะทาง สามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร เพิ่งจะอยู่ระหว่างการศึกษาและออกแบบ ยังจะต้องปรึกษาและเจรจากับฝ่ายจีนอีกหลายรอบกว่าจะลงมือก่อสร้างได้ ส่วนจุดเชื่อมต่อเวียงจันทร์และหนองคายประมาณ สามสิบ กิโลเมตร และส่วนที่ข้ามแม่น้ำโขงนะคะ จะต้องรอการปรึกษาหารือสามฝ่ายคือจีนไทยลาวอีกต่อไป แต่ก็ยังไม่มีกำหนดเวลาที่ชัดเจนโดยนักวิเคราะห์เห็นว่าทางการไทยให้ความสำคัญกับการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจตะวันออก และรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ก็คือดอนเมือง สุวรรณภูมิ และอู่ตะเภา ซึ่งเป็นประโยชน์ภายในของไทยเองมากกว่า ที่จะเร่งรัดการเชื่อมระบบรางกับลาว ซึ่งเป็นผลประโยชน์ของจีน และการประกาศยกเลิกโครงการรถไฟความเร็วสูงสิงคโปร์ถึงมาเลเซียที่ริเริ่มกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ เมื่อมกราคมที่ผ่านมานะคะ กลายเป็นความท้าทายอย่างใหม่ ที่ทำให้โครงการรถไฟในฝันจากคุนหมิงถึงสิงคโปร์ต้องห่างไกลออกไปอีกนะคะ สิงคโปร์และมาเลเซียเนี่ยวางแผนร่วมกันว่าจะลงทุนราวๆ สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ระยะทาง สาม มร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เพื่อย่นระยะเวลาการเดินทางระหว่างเมืองหลวงทั้งสองประเทศให้เหลือเพียง เก้าสิบ นาที และเชื่อมต่อโครงข่ายการขนส่งทางรางระหว่างจีน คือคุนหมิง และกลุ่มอาเซียนที่เคยวางแผนเอาไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โครงการนี้เริ่มจะเป็นจริงเมื่อจีนประกาศความริเริ่ม หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง และประเทศในอาเซียนนะคะ เช่นลาว ไทย เมียนมา และเวียดนามก็เริ่มจริงจังกับการพัฒนาระบบรางเมื่อราวๆหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา โครงการรถไฟความเร็วสูงสิงคโปร์มาเลเซียเริ่มส่อเค้าจะล้มเหลวเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในมาเลเซีย คือปี สองพันสิบแปด นะคะ รัฐบาลของมหาเทโมฮัมหมัดเห็นว่าโครงการนี้สร้างภาระหนี้สินมากเกินไปจึงขอชะลอโครงการเอาไว้ โดยยอมจ่ายค่าชดเชยความล่าช้าให้กับสิงคโปร์เป็นเงิน สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอีกครั้งในเดือนมีนาคมปีที่แล้วทำให้มหาเทต้องลงจากอำนาจ ก็ไม่ได้ทำให้โครงการนี้มีอนาคตนะคะ รัฐบาลของมูยิดดินยัสซิน จึงตัดสินใจขอยกเลิกโครงการและยอมจ่ายค่าชดเชยให้สิงคโปร์อีก เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังจากขอยืดเส้นตายมาแล้วหลายครั้ง ด้วยเหตุผลว่ายังคงมีปัญหากับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แต่หนังสือพิมพ์ Financial Times นะคะ รายงานว่าจริงๆแล้วทั้งสองฝ่ายอยากจะเดินหน้าโครงการต่อโดยเร็ว เพื่อใช้กระตุ้นเศรษฐกิจที่บอบช้ำจากโควิด สิบเก้า ทว่าขัดแย้งกันเรื่องวิธีการ เพราะสิงคโปร์เนี่ยต้องการเปิดประมูลระหว่างประเทศเพื่อความโปร่งใสและผลประโยชน์ที่เท่าเทียม แต่มาเลเซียไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะคิดว่าล่าช้าจึงอยากจะแก้ไขสัญญา แต่หาทางออกร่วมกันไม่ได้ สุดท้ายก็จบลงด้วยการยกเลิกโครงการไป นักวิเคราะห์ได้กล่าวไว้ว่า จีนจะใช้ประโยชน์จากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในสองลักษณะก็คือใช้โครงข่ายคมนาคมอย่างรถไฟเพื่อเชื่อมโยงและเข้าถึงประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เปรียบเสมือนหลังบ้านของจีน สองก็คือใช้การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษที่อยู่ในประเทศในภูมิภาคเป็นเสมือนปุ่มหรือโหนดควบคุมการผลิตห่วงโซ่อุปทานและการบริโภค และประเทศในภูมิภาคนี้ก็ได้ประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเชื่อมต่อกับโลกภายนอกพัฒนาเมืองสองข้างทาง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองชายแดนและได้กระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ทั้งหมดก็คือมุมมองธนาคารโลกและนักวิเคราะห์นะคะ ที่มีต่อเส้นทางโครงการรถไฟลาวจีนและจีนไทย รวมถึงโครงการระเบียงเศรษฐกิจจีนไปถึงอินโดจีนด้วยค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของเรานะคะ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ